สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามากราบสักการะสรีระสังขารของหลวงปู่เที่ยง ถิรสวโร
สุดๆจังวะ
แห่งวัดถ้ำผาโขง อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งหลวงปู่เที่ยงนะครับ ก็จะเป็นพระที่อยู่ในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ซึ่งวันนี้ค่อนข้างโชคดีมากๆ เนื่องจากปกติแล้วพี่คนที่ดูแลวัดนะครับ ก็บอกว่าจะไม่ค่อยได้เปิดให้ใครเข้ามากราบสักการะ
เพิ่นบำเพ็ญภาวนาอยู่นี่เนาะ
สักเท่าไหร่ ภายในถ้ำผาโขงแห่งนี้ก็จะเป็นที่บำเพ็ญภาวนาของหลวงปู่เที่ยง ภายในถ้ำก็จะไม่อนุญาตให้อุบาสิกาหรือว่าสตรีนะครับ เข้ามาภายในตัวถ้ำได้
ภูขาวครับ
ซึ่งเป็นที่
อ๋อหลวงปู่เทศ
บำเพ็ญภาวนาของตัวหลวงปู่เอง ก็จะมีการอนุญาตให้เฉพาะผู้ชายหรืออุบาสกนะครับ เข้ามากราบสักการะได้ บรรยากาศภายในถ้ำ
ปาน
ก็ค่อนข้างเย็นมากครับอากาศ
ปานติดแอร์นะคุณอา ปานติดแอร์เลย
เย็นมากเลย เย็นกว่าแอร์อีก ที่เห็นก็จะมีพระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อย ที่ได้จากการบริจาคทานต่างๆของพุทธศาสนิกชน ภายในถ้ำก็จะเป็นลักษณะที่เป็นห้องโถง หลังคาเพดานค่อนข้างสูงมากครับ ก็จะเป็นโถงกว้างยาวไปตลอดทั้งแนว ช่วงตรงกลางที่เห็น ก็จะเป็นสรีระสังขารของหลวงปู่เที่ยง ซึ่งไม่เน่าไม่เปื่อย
เป็นบุญขนาด
ด้านนอกวัดปกติแล้วจะไม่ได้เปิดให้เข้ามาในพื้นที่บริเวณภายในที่มีพระสงฆ์จำวัดอยู่นะครับ
คุณอา
ก็จะมีประตูรั้วกั้นอยู่ ซึ่งเราสามารถติดต่อลุงป้าน้าอาคนที่ดูแลวัดนะครับ อยู่ด้านนอกสามารถที่จะลองสอบถามได้ว่าจะเข้ามาขอชมภายในวัดท่านก็จะบอกเกี่ยวกับระเบียบและรายละเอียดต่างๆ เพื่อที่จะเข้ามา
ผู้หญิงเขาบ่ได้อีกแล้วเนาะ
ด้านในถ้ำ
พาหลวง
วันนี้ก็รู้สึก
พาหลวงตาตัวมา
ปีติยินดีมากเลยครับ คือตอนแรกนี่ไม่ได้ตั้งใจมาเลย ตอนแรกนี่มาทริปมอเตอร์ไซค์กัน ซึ่ง